มาร้านอาเดนครับ เอาเลยสิ เอาเลย ญาติเต็มร้านเลย แต่ลากไอ้สี่มาคนเดียวมากินข้าว คนอื่นไม่กล้าลาก เดี๋ยวเขามาเต็มร้านไม่มีปัญญาเลี้ยง ก็เลยมากันแค่สามคนเนี่ยแหละ เออ บ๊ายบาย มากันสามคน ข้างๆ ร้านอาเดนเนี่ยมันมีร้านอะไร ชื่อร้านอะไรนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรเนี่ย ติดกับร้านอาเดนเลย เอา นี่ สั่งเพิ่มมา เอ็นแก้ว เอ็นแก้ว เนื้อเปื่อย ไม่หมดใส่ถุงละ เนื้อสด มากับคอเดียวกัน หลานสาวนี่คอเดียวกันเลย สิงโซเชียล สิงกิน และกินเนื้อด้วย
อันนี้ใส่หน่อย
ได้จ้ะ โอเค อร่อยละ อร่อย อร่อย